แชร์ 3 วิธีทำชามะนาวให้อร่อยนะคะสำหรับวิธีแรกนะคะทำน้ำชากันด้วยใบชาบดค่ะ เราจะมาชงน้ำชากันด้วยเครื่องชงกาแฟค่ะ ก็จะใส่ใบชานะคะ ประมาณสัก 10 กรัมนะคะ เราก็จะแช่ชากันอยู่ที่ 25 วินาทีค่ะ ให้ได้น้ำชาที่ 4 ออนค่ะ อันนี้จะใส่น้ำเชื่อมลงมาที่ 1 ออนค่ะน้ำมะนาวนะคะที่ครึ่งออนค่ะ เดี๋ยวคนให้ละลายเข้ากันค่ะสำหรับวิธีที่ 2 นะคะผงชาไทย 100% ค่ะจะขอน้ำร้อนจากเครื่องชงกาแฟก่อนนะคะสำหรับผงชาค่ะพี่เน่จะใช้อยู่ที่ 5 กรัมนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็คนค่ะนี่น้ำเชื่อมค่ะที่ 1 ออนนะคะน้ำมะนาวนะคะ ครึ่งออนเหมือนกันนะคะแล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากัน น้ำเนี่ยค่ะก็คือไม่ถึง 6 ออนนะคะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้เนาะทีนี้มาดูวิธีที่ 3 ค่ะ ใส่น้ำไปเนี่ยเริ่มต้นสักประมาณ 3-4 ออนก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำร้อนมาก่อนเนาะเราจะใช้ 40 กรัมนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนพูนๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาเติมน้ำเปล่านะคะ ให้ได้จนครบ 6 ออนค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชามะนาวที่พี่เน่ใช้เป็นผงชามะนาวสำเร็จรูปนะคะ แข็ง3แก้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชามะนาวที่เราชงจากเครื่องชงกาแฟนะคะ แล้วก็แก้วที่2นะคะ ผงชาไทยนะคะ แล้วก็แก้วที่3ค่ะ ผงชามะนาวสำเร็จรูปเลยนะคะ